ภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก และอุตรดิตถ์
กิจกรรมย่อยปั่นจักรยานเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง โดยการจัดการแข่ง
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านนายอำเภอพิชัย ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก และอุตรดิตถ์ กิจกรรมย่อยปั่นจักรยานแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยว Bike Rally for Tourism ปั่นจากจังหวัดต่างๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการแข่งขันแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวปัจจุบัน อำเภอพิชัยเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญ คือเป็นบ้านเกิดของพญาพิชัย และ
ที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับผมก็เตรียมให้พร้อมกันเลยนะครับในจุดนี้นะครับในส่วนของน้ำดื่มและอาหารนะครับในเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางทีมงานของเราว่าปั่นจักรยานไปแล้วนะครับจักรยานหมดนะครับเรามีให้เติมตลอดเส้นทางเลยนะครับผมเรามีห้องเดียวนะครับผมขับปั่นจักรยานพาไปท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ชิวชมเสน่ห์วิถีไทยนั่นเองครับ
พี่พี่นักปั่นกรุ๊ปแรกพร้อมหรือยังคะขอเสียงดังๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานที่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับกิจกรรม Bike Rally เปิดเมืองที่สองพันที่ค่ะนะคะในขณะนี้ได้นำขบวนนะคะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายสหวุฒิอภิชัยวิวัฒนกุลนะคะนำที่การนำขบวนกรุ๊ปแรกของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังเหลือพี่นักปั่นกรุ๊ปที่สองของเราอยู่นะคะพี่นักปั่นกรุ๊ปที่สองนะคะ
ครับผม ผมบอกเลยว่าเป็นความน่ารักเป็นความสุขเล็กๆของพี่ๆนักปั่นทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผมบนเวทีหลังจากปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าการที่จะได้รับรวมไปถึงเรายังมี game point อีกหนึ่งที่นะคะ game point ที่ กิจกรรมให้ครบนะคะ ปั่นในเส้นเหลืองนะคะ แล้วก็รบกวนไม่แซงเอ่อไม่แซงรถที่ปั่นแซงนะคะ ไม่แซงรถที่ปั่นแถวนะคะ เพราะว่าที่เราก็จะคอยดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยให้กับพี่ๆนักปั่นทุกท่านด้วยรบกวนรถ พี่ๆมาแซวรวมไปถึงเพื่อนๆทีมงานนะคะ รับพี่พี่นักปั่นจากทั่วประเทศสู่จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าตั้งแต่ผมตอนไหนก็จ่ายเพิ่มไปสองล็อกนะครับ ได้ได้ครับแต่เพิ่มสองล็อกครับลุงอ่ะแล้วขอขอ โอเคไลน์ผมด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้เลย
หรือว่า มื้อเบาๆนะคะอาหารเบาๆของเรานะคะที่มีหลายกิจกรรมด้วย
เรียกว่าอะไรนะเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิมแน่นอนนะครับใครที่ติดใจได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะอยากพาทุกท่านไปสนับสนุนนะคะสินค้าถิ่นไทยชุมชนกันเยอะๆเลยค่ะได้มากมายเลยนะคะอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะน้องๆเด็ก
ล็อกได้ด้วยนะได้เห็นเอาลองแกะ
หนึ่งนะคะที่เรียกว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะก็ได้รับ เมืองที่
แบ่งแบ่งกันชิมแบ่งกันชิมเอาเอาเอา
อุตรดิตถ์ด้วยเรียกว่าของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยซึ่งก็อยู่
มีของดีต้องได้ชิมอ้าว
ชิมพร้อมกันเลยมา
ในของ เอฟนะคะในส่วนของ
ใครไม่ได้กินเสียใจเลยนะ
เป็นเอ่ออาหารก็ก็ถือว่าเป็น
ครับ
ไม่มีหมดครับไม่มีหมดครับ
ในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์
ข่าว ไม่ดีเลย เปิดงานเสร็จจะเปลี่ยนไหม โลกนะเนี่ย หมาไม่